แสงไฟจากโคมระยาคริสตัลส่องประกายระยิบระยับ ราวกับดวงดาวนับพันที่ร่วงหล่นลงมาประดับห้องโถงใหญ่ของคฤหาสน์มหาทุน เสียงดนตรีคลาสสิกบรรเลงอย่างไพเราะจากวงออเคสตราที่มุมห้อง ผสมผสานกับเสียงหัวเราะและการพูดคุยของแขกเหรื่อในแวดวงสังคมชั้นสูง อารยายืนอยู่อย่างเงียบเชียบข้างเสาหินอ่อนสีขาวบริสุทธิ์ ในมือถือแก้วแชมเปญที่ยังไม่ได้แตะต้องแม้แต่น้อย ชุดราตรีสีเขียวมรกตขับเน้นรูปร่างบอบบางของเธอให้ดูโดดเด่นและสง่างาม ทว่าแววตาของเธอกลับเต็มไปด้วยความเศร้าหมองที่ยากจะอธิบาย วันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานปีที่ 5 ของเธอกับภาคภูมิ ชายผู้ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการบริหารของมหาทุนกรุ๊ป อาณาจักรธุรกิจที่ทรงอิทธิพลที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ แต่ทว่าตัวเอกของงานเลี้ยงกลับหายตัวไปจากฝูงชนที่พลุกพล่านนี้เป็นเวลานานกว่าครึ่งชั่วโมงแล้ว อารยาถอนหายใจเบาๆ สายตาของเธอกวาดมองใบหน้าของผู้คนที่กำลังเมามายในรสสุราและลาภยศ เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนแปลกหน้าในบ้านของตัวเองอย่างสิ้นเชิง เธอตัดสินใจออกเดินตามหาสามี เพื่อเตรียมตัวสำหรับพิธีตัดเค้กที่กำลังจะเริ่มขึ้นตามกำหนดการ อารยาก้าวเดินอย่างแผ่วเบา บนรองเท้าส้นสูง ชายกระโปรงยาวพลิ้วไหวไปตามพื้นหินขัดมันวาว เธอเดินฝ่าฝูงชน โดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวที่เงียบเชียบของสตรีผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในคฤหาสน์หลังนี้ เธอเดินขึ้นบันไดวนที่ทอดนำไปสู่ชั้นสอง ซึ่งเป็นที่ตั้งของห้องทำงานส่วนตัวของภาคภูมิ พื้นที่ที่เปรียบเสมือนเขตหวงห้ามสำหรับคนภายนอก ทางเดินชั้นสองเงียบสงัดจนน่าขนลุก ตรงกันข้ามกับความอึกทึกครึกโครมที่ชั้นล่างอย่างสิ้นเชิง มีเพียงเสียงฝีเท้าของเธอที่ดังก้องสะท้อนเบาๆ เมื่อเข้าใกล้ประตูไม้โอ๊กบานใหญ่ที่แกะสลักลวดลายวิจิตรบรรจง อารยาตั้งท่าจะยกมือขึ้นเคาะประตู แต่จู่ๆเธอก็ต้องชะงักค้าง เมื่อได้ยินเสียงแปลกประหลาดดังเล็ดลอดออกมาจากด้านใน ประตูไม่ได้ปิดสนิทดีทำให้มีช่องว่างเล็กๆ ที่แสงสีนวลจากโคมไฟตั้งโต๊ะสาดส่องออกมาสู่ความมืดสลัวของทางเดิน หัวใจของอารยาเหมือนถูกใครบางคนบีบขยี้อย่างรุนแรง เมื่อเธอมองผ่านช่องประตู และเห็นภาพเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นภายในห้องทำงาน ภาคภูมิ สามีที่เธอเคารพรักและเทิดทูนมาตลอดกำลังโอบกอดนิชา เลขานุการสาวสวย พราวเสน่ห์ของเขาอย่างแนบแน่นบนโต๊ะทำงาน เสียงหัวเราะคิกคัก และคำพูดกระซิบกระซาบที่เต็มไปด้วยความในของพวกเขา เปรียบเสมือนมีดแหลมคมที่พุ่งตรงเข้าปักกลางอกของเธอทำให้อารยารู้สึกหายใจไม่ออก และเจ็บปวดรวดร้าวอย่างแสนสาหัส เธออยากจะผลักประตูเข้าไป อยากจะกรีดร้องเพื่อระบายความโกรธแค้น แต่ขาของเธอกลับแข็งทื่อราวกับถูกตอกตะปูตรึงไว้กับพื้น ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ ภาคภูมิลูบไล้เรือนผมของนิชา และเอ่ยด้วยน้ำเสียงดูแคลนว่า เขาเบื่อหน่ายเต็มทนกับท่าทีเรียบร้อยจนดูเหมือนโง่เขลาของอารยาตลอด5 ปีที่ผ่านมา เขาบ่นพร่ำว่าการต้องสวมบทบาทสามีผู้แสนดีต่อหน้าสาธารณชนทำให้เขารู้สึกเหนื่อยหน่ายและอึดอัดราวกับถูกขังอยู่ในกรงทอง นิชาเงยหน้ามองเขาด้วยสายตาหยาดเยิ้มพลางเอ่ยถามว่า เมื่อไหร่แผนการของพวกเขาจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์เสียทีเพื่อที่เธอจะได้ก้าวเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้ในฐานะนายหญิงอย่างถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่ต้องคอยหลบหลบซ่อนๆเหมือนขโมยเช่นนี้อีกต่อไป อารยากลั้นหายใจฟังบทสนทนานั้นมือของเธอกำชายกระโปรงแน่นจนข้อต่อนิ้วเปลี่ยนเป็นสีขาวซีดด้วยความตึงเครียด ภาคภูมิหัวเราะในลำคอและบอกว่าทุกอย่างได้ถูกเตรียมพร้อมไว้สำหรับคืนนี้แล้วคืนแห่งโชคชะตาที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทุกอย่างไปตลอดกาล เขาเปิดเผยถึงเรื่องยาพิษทำลายประสาทชื่อ Blue Velvet ที่เขาได้ลักลอบซื้อมาจากตลาดมืดด้วยราคาสูงลิบลิ่ว ยาชนิดนี้ไร้สีไร้กลิ่นและไร้รสชาติมันจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อระบบประสาทส่วนกลางทำให้เหยื่อค่อยๆเป็นอัมพาตและจมดิ่งสู่สภาวะเจ้าหญิงนิทราถาวรโดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้ให้ตรวจสอบได้ในทางนิติวิทยาศาสตร์ทั่วไป นิชาแสดงท่าทีเป็นกังวลว่าอารยาจะระแคะระคายถึงความผิดปกติหรือไม่เพราะเธอมักรู้สึกว่าอารยามีสัญชาตญาณที่แม่นยำอย่างน่าประหลาด ภาคภูมิปัดความกังวลนั้นทิ้งไปในทันทีเขายืนยันว่าอารยาเป็นเพียงตุ๊กตาในตู้กระจกที่ไม่มีพิษสงและไม่มีความสามารถในการวางแผนซับซ้อนใดๆเขาตั้งใจจะวางยาเธอในแก้วไวน์ฉลองวันครบรอบแต่งงานคืนนี้ต่อหน้าสักขีพยานนับร้อยคนเมื่อเธอล้มลงทุกคนจะคิดว่าเธอเพียงแค่เป็นลมหรือเส้นเลือดในสมองแตกและเขาจะสวมบทบาทสามีผู้โศกเศร้าคอยดูแลภรรยาไปตลอดชีวิตเพื่อครอบครองสิทธิ์ในการบริหารจัดการทรัพย์สินมหาศาลที่อารยาถือครองอยู่น้ำตาอุ่นๆไหลรินอาบแก้มของอารยาแต่ในวินาทีที่ความเจ็บปวดแล่นพล่านไปจนถึงจุดที่ลึกที่สุดของจิตวิญญาณบางสิ่งบางอย่างที่แปลกประหลาดก็บังเกิดขึ้นภายในตัวเธอความรู้สึกโศกเศร้าและสิ้นหวังพลันมลายหายไปแทนที่ด้วยความเย็นชาและความสงบนิ่งที่น่าหวาดหวังซึ่งเข้าครอบงำจิตใจความทรงจำเกี่ยวกับการฝึกฝนอันโหดร้ายเมื่อ10 ปีก่อนสมัยที่เธอยังเป็นทายาทลับขององค์กรพยัคฆ์ขาวได้ตื่นขึ้นมาอย่างรุนแรงราวกับสัตว์ร้ายที่เพิ่งฟื้นคืนชีพจากการจำศีลอันยาวนาน อารยาหลับตาลง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ เพื่อปรับจังหวะการเต้นของหัวใจ ที่กำลังเต้นรัวให้กลับคืนสู่สภาวะปกติของนักฆ่ามืออาชีพ เธอตระหนักได้ว่า ความรักที่มืดบอดทำให้เธอลืมเลือนสัญชาตญาณการเอาตัวรอด และความระแวดระวังภัยที่จำเป็น ของคนซึ่งเคยกำชะตาโลกใต้ดินเอาไว้ในมือ เธอเลือกชีวิตที่สงบสุขเพื่อที่จะได้รับความรัก แต่การเลือกนั้นกลับเปลี่ยนให้เธอเป็นเหยื่ออันโอชะสำหรับพวกคนโลภและอำมหิต บัดนี้เมื่อม่านแห่งคำลวงได้ถูกฉีกกระชากออก อารยารู้ดีว่าตัวตนเก่าของเธอได้ตายจากไปแล้ว ณทางเดินอันหนาวเหน็บนี้ เธอค่อยๆ ถอยหลังกลับอย่างเงียบเชียบ ทุกย่างก้าวแผ่วเบา จนไม่ก่อให้เกิดเสียงใด ๆ เหมือนกับวิธีที่เธอเคยใช้หลบหนีจากการถูกไล่ล่าในอดีต อารยาเดินกลับไปที่ห้องน้ำตรงสุดทางเดิน วักน้ำเย็นล้างหน้าเพื่อชำระล้างคราบน้ำตาแห่งความอ่อนแอที่ยังหลงเหลืออยู่ เมื่อมองเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก เธอเห็นแววตาที่เปลี่ยนไป มันคมกริบและเด็ดเดี่ยว ไม่มีความอ่อนหวานหลงเหลืออยู่อีกต่อไป เธอจัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อย ทาลิปสติกสีแดงสดดุจโลหิต และคลียิ้มที่สมบูรณ์แบบ จนไม่มีใครสามารถมองทะลุเข้าไปถึงจิตใจที่กำลังเดือดพล่านอยู่ภายในได้ อารยากลับลงมาที่ห้องโถงใหญ่ กลมกลืนไปกับผู้คนที่กำลังอวยพรกัน เธอพยักหน้าทักทายแขกเหรื่อตามมารยาทด้วยท่าทีสง่างามและมั่นใจ สักพักหนึ่ง ภาคภูมิและนิชาก็เดินลงมาจากบันได พวกเขาจัดแจงเสื้อผ้าจนเรียบร้อย และสวมหน้ากากจอมปลอมที่คุ้นเคย ภาคภูมิเดินตรงเข้ามาหาอารยา โอบเอวเธอไว้อย่างรักใคร่ และกระซิบคำขอโทษแสนหวานที่ข้างหู เรื่องที่ปล่อยให้เธอต้องรอ อารยายิ้มรับบางๆ และซบลงที่อกของเขา แต่มือที่วางอยู่ด้านหลังของเขาเย็นเฉียบ พร้อมแล้วสำหรับเกมอันโหดร้ายที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น พ่อบ้านชรานำถาดเงินบรรจุไวน์แดงชั้นเลิศสองแก้วเข้ามาเสิร์ฟ ของเหลวสีแดงเข้มถูกรินจนปริ่มแก้ว และไหวตัวไปมาภายใต้แสงไฟระยิบระยับ ภาคภูมิรีบคว้าแก้วไวน์ทั้งสองใบ เขาแอบยื่นแก้วทางซ้ายมือให้อารยาอย่างแนบเนียน ซึ่งเป็นแก้วที่เขาได้ลอบใส่ยาพิษบลูเวลเวตเอาไว้ก่อนหน้านี้ แววตาของเขาฉายแววตื่นเต้นและคาดหวัง ในขณะที่นิชายืนสังเกตการณ์อยู่ห่างๆ ด้วยสีหน้าเคร่งเครียด แต่พยายามทำตัวให้ดูปกติ อารยารับแก้วไวน์จากมือสามี เธอประคองมันไว้ราวกับของล้ำค่า สายตาของเธอประสานเข้ากับสายตาของเขา มองทะลุถึงเจตนาชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่ภายใต้รอยยิ้มจอมปลอมนั้น เธอยกแก้วไวน์ขึ้นจรดจมูกแสร้งทำเป็นสูดดมกลิ่นหอมของไวน์หายาก แต่แท้จริงแล้วเพื่อกระตุ้นประสาทสัมผัสการรับกลิ่นที่ไวเป็นพิเศษ ซึ่งได้รับการฝึกฝนมาอย่างหนัก กลิ่นอัลมอนด์ขมจางๆ ที่แทบจะไม่สามารถจับสังเกตได้ หากไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ลอยมาแตะจมูกของเธอ อารยายืนยันได้ทันทีว่านี่คือ Blue Velvet และด้วยปริมาณขนาดนี้ คนปกติจะหมดสติภายใน 3 นาที และเป็นอัมพาตโดยสมบูรณ์ภายใน 15 นาที แต่พวกมันหารู้ไม่ว่าร่างกายของเธอได้รับการฝึกฝนให้ต้านทานพิษทุกชนิด และเธอยังพกยาแก้พิษฉุกเฉิน ที่ซ่อนอยู่ในรูปของเม็ดอัญมณีบนแหวนที่สวมอยู่เสมอ ในช่วงเวลาสั้นๆ ที่ภาคภูมิหันไปโบกมือทักทายหุ้นส่วนทางธุรกิจ อารยาใช้ความเร็วราวกับสายฟ้าแลบ ดีดเม็ดยาแก้พิษจากแหวนเข้าปากและกลืนลงคอไป หลังจากนั้นเธอชูแก้วไวน์ขึ้นสูง หันหน้าไปทางฝูงชน และกล่าวคำขอบคุณจากใจจริงต่อทุกคนที่มาร่วมงานในค่ำคืนพิเศษนี้ น้ำเสียงของเธอกังวาน อบอุ่น และเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ทำให้หลายคนรู้สึกชื่นชมในความสุขของคู่รักทองคำ ภาคภูมิเองก็ยกแก้วขึ้น เขามองเธออย่างหลงไหลและกล่าวคำรักที่ว่างเปล่า เร่งเร้าให้เธอดื่มไวน์ฉลองให้หมดแก้ว เพื่อเป็นเกียรติแก่เส้นทางความรัก 5 ปี อารยาจ้องมองลึกลงไปในดวงตาของภาคภูมิ ยิ้มออกมาอย่างลึกลับ แล้วค่อยๆ ยกแก้วขึ้นจิบ ของเหลวสีแดงเข้มไหลลงสู่ลำคอนำพารสฝาดของไวน์และรสขมของความทรยศเข้าไปในร่างกาย แต่เธอไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย เธอดื่มไวน์พิษแก้วนั้นจนหมดสิ้น เหมือนดื่มกินความรัก ความผูกพันฉันสามีภรรยาที่ตายจากไป ยอมเดินเข้าถ้ำเสือเพื่อจับลูกเสือ เมื่อหยดสุดท้ายหมดลง อารยาวางแก้วลงบนถาด เธอสัมผัสได้ถึงพิษที่เริ่มแล่นพล่านไปตามกระแสเลือด ต่อสู้กับยาต้านพิษที่กำลังออกฤทธิ์เพื่อปกป้องระบบประสาทของเธออย่างดุเดือด เวลาผ่านไปประมาณ 2 นาที อารยาเริ่มรู้สึกมึนงงเล็กน้อย ส่วนหนึ่งเป็นผลข้างเคียงจากปฏิกิริยาของยา อีกส่วนหนึ่งมาจากการที่เธอจงใจปล่อยตัวตามสบาย เพื่อเล่นละครฉากนี้ เธอเกาะแขนของภาคภูมิไว้ แสร้งทำเป็นเซถลา และยกมือกุมขมับ ใบหน้าของเธอซีดเผือดลงอย่างเป็นธรรมชาติ ภาคภูมิรับรู้สัญญาณนั้นทันที เขาแสร้งทำเป็นตื่นตระหนก ประคองเธอไว้ และตะโกนถามว่าเธอเป็นอะไรไป ดึงดูดความสนใจของแขกเหรื่อทุกคนในห้องจัดเลี้ยง นิชารีรีบวิ่งเข้ามาสมทบ ใบหน้าของเธอฉายแววแสบใจที่ถูกซ่อนไว้อย่างไม่มิดชิด ภายใต้หน้ากากแห่งความห่วงใย ร่างกายของอารยาค่อยๆอ่อนระทวย เธอทิ้งตัวลงจากอ้อมแขนของภาคภูมิ และล้มลงบนพื้นหินอ่อนที่เย็นเฉียบ เส้นผมยาวสลวยสีดมขลับแผ่สยายอยู่บนพื้น เสียงกรีดร้องด้วยความตกใจดังระงมไปทั่ว เสียงแก้วแตกกระจาย เสียงฝีเท้าวิ่งวุ่นวาย สร้างความโกลาหลอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ภาคภูมิคุกเข่าลงข้างๆ เขย่าตัวเธอ และเรียกชื่อเธอด้วยความสิ้นหวังจอมปลอม เขากรีดร้องสั่งให้คนตามรถพยาบาล การแสดงของเขาแนบเนียนสมจริง จนสมควรได้รับรางวัลออสการ์ อารยานอนนิ่งอยู่ตรงนั้น ดวงตาของเธอปรือลง ภาพตรงหน้าเริ่มพร่ามัว แต่ประสาทหูยังคงทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ เพื่อจดจำทุกความเคลื่อนไหวรอบกาย เธอได้ยินเสียงหัวใจที่เต้นรัวด้วยความตื่นเต้นของภาคภูมิ เมื่อเขาก้มลงกระซิบคำลวงสุดท้ายที่ข้างหู เธอสัมผัสได้ถึงสายตาที่มองมาอย่างผู้ชนะของนิชา ที่จ้องตรงมาเหมือนอยากจะกลืนกิน พวกเขาคิดว่าเธอพ่ายแพ้แล้ว คิดว่าเธอกำลังจะกลายเป็นร่างไร้วิญญาณ ให้พวกเขาเชิดเล่นตามใจชอบ แต่พวกเขาคิดผิดถนัด ในความมืดมิดที่ค่อยๆ คืบคลานเข้ามาปกคลุมจิตใจ เปลวไฟแห่งความโกรธแค้น และความมุ่งมั่นกำลังลุกโชนรุนแรงยิ่งกว่าครั้งไหน ในหัวใจของอารยา เธอยอมรับความพ่ายแพ้ชั่วคราวนี้ เพื่อเป็นก้าวถอยหลังทางยุทธวิธี เตรียมพร้อมสำหรับการตอบโต้ที่สาสม เมื่อเสียงไซเรนรถพยาบาลดังแว่วมาแต่ไกล อารยาผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน ปล่อยให้สติสัมปชัญญะดำดิ่งสู่ห้วงนิทราลึกที่มีการควบคุม เกมชิงอำนาจที่นองเลือดนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น และผู้ล่าที่แท้จริงยังไม่ได้เผยเขี้ยวเล็บออกมา กลิ่นฉุนรุนแรงของน้ำยาฆ่าเชื้อ และกลิ่นอับชื้นของเครื่องปรับอากาศ เป็นสิ่งแรกที่ปลุกอารยาให้ตื่นขึ้นจากภวังค์อันมืดมิด เธอลืมตาขึ้นมาอย่างช้าๆ พบกับเพดานสีขาวโพลนที่ว่างเปล่า และแสงไฟนีออนที่สว่างจ้าจนแสบตา เสียงเครื่องช่วยหายใจ และเสียงสัญญาณชีพที่ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ บ่งดอกว่าเธอกำลังนอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ความรู้สึกหนักอึ้งกดทับไปทั่วทั้งร่างกาย ราวกับมีหินผาขนาดมหึมาทับถมอยู่ แขนขาของเธอไร้ความรู้สึก และไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ตามคำสั่งของสมอง ซึ่งเป็นผลมาจากฤทธิ์ของยาบลูเวลเวตที่ยังคงตกค้างอยู่ในกระแสเลือด แม้ว่ายาแก้พิษจะช่วยรักษาชีวิตและสติสัมปชัญญะของเธอเอาไว้ได้ แต่ร่างกายภายนอกยังคงต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูสภาพ เสียงฝีเท้าหนักๆ เดินเข้ามาใกล้เตียง ตามด้วยเสียงพูดคุยที่คุ้นหู อารยาเลือกที่จะแสร้งทำเป็นหลับตาปรือๆ และปล่อยให้ดวงตาเมอลอยไร้จุดหมาย เพื่อสร้างภาพลักษณ์ของผู้ป่วยที่มีความเสียหายทางสมอง นายแพทย์สมศักดิ์ แพทย์เจ้าของไข้ผู้มีชื่อเสียง แต่ทว่าโลภมากกำลังยืนอธิบายอาการของเธอให้กับภาคภูมิฟัง ด้วยน้ำเสียงที่แฝงไปด้วยความกังวลจอมปลอม เขาอธิบายว่าสารพิษ